แม่น้ำแห่งความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เมื่อเราเข้าในนิเวศของพระเจ้า และพระนิเวศของพระเจ้าอ่ะเป็นแหล่งรวมอาหารอันอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกชีวิตในโลกใบนี้ เมื่อเราได้เข้าหาพระเจ้าอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเราจะเต็มไปด้วยความสุขหนึ่งเราสุขเพราะอะไร เราสุขเพราะว่าเรามีโอกาสได้วางภาระกับพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราอะวางภาระทั้งสิ้นที่เรามีไว้กับพระองค์ พระเจ้าช่วยได้ พระเจ้าแบกได้ และไม่ได้แบกเฉพาะภาระของเรา พระเจ้าแบกแม้กระทั่งชีวิตของเราเลยนะคะ แต่การแบกของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ถือว่าชีวิตเราเป็นภาระนะ ชีวิตของเราเป็นที่รักของพระเจ้า พระเจ้าจึงแบกเรา ในประการที่หนึ่งนะคะ และประการที่สองเราสุขเพราะอะไร เราสุขได้ก็เพราะว่าเราหายเหนื่อย เหนื่อยได้มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเหนื่อยได้ก็หายเหนื่อยได้ พระเจ้าองค์นี้ต้องการให้เราหายเหนื่อยเมื่อเราเข้าหาพระองค์ และพระเจ้าต้องการหนุนใจเราว่าอย่าดำเนินชีวิตในโลกนี้แบบเหนื่อยเปล่า ก็คือการไม่พึ่งพาพระเจ้า การที่ใช้ชีวิตติดอยู่กับอนิจจังเท่านั้น วันหนึ่งคุณจะเหนื่อยเปล่า พระเจ้าไม่ต้องการเห็นภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็ในประการที่สามเราสุขก็เพราะว่าเราจะได้รับการโอบกอดที่มาจากพระเจ้า เวลาที่เรานมัสการ เวลาที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าอ่ะจะมีความรักของพระเจ้าโอบล้อมเรา ความรักของพระเจ้าจะติดตามเราเมื่อเราอยู่ในนิเวศของพระเจ้า เราไม่มีวันหนีจากความรักของพระเจ้าได้พ้นเมื่อเราอยู่ในนิเวศของพระองค์ และในประการที่สี่เราสุขก็เพราะว่าเรามีโอกาสได้หยุดพักพระเจ้าจะมีพื้นที่ที่ทำให้เราได้หยุด พระเจ้าจะมีพื้นที่ที่ทำให้เราได้หายใจ พระเจ้าจะมีพื้นที่ที่ทำให้เราสามารถเอนกายของเราแล้วก็หลับลง แล้วก็รับกำลังที่มาจากพระเจ้านะคะ และประการสุดท้ายนะคะ เราสุขใจได้อะก็เพราะว่าได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า หนุนใจให้ทุกท่านน่ะเปิดพื้นที่ชีวิตของท่าน ให้มีการทรงสถิตของพระเจ้า ผ่านการอธิษฐาน ผ่านการนมัสการ ผ่านการเข้าเฝ้าพระเจ้า อินจำได้ว่ามีผู้รับใช้ท่านหนึ่งน่ะเคยบันทึกข้อความนี้บอกว่า ถ้าเราไม่รักในการอธิษฐาน เท่ากับเรากำลังบ่งบอกว่าเราไม่รักในการทรงสถิตของพระเจ้า ร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ